สวัสดีครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินมาถ้าอย่าเลาะแถวแถวเอกชัยจอมทองนะครับมาที่แรกอาจจะมาดูบรรยากาศแต่พอเห็น ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์รู้สึกจะ เงียบๆแล้วก็เลย เปลี่ยนนะครับมาดูว่า ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ถนนเอกชัย แล้วก็ต่อด้วยจอมทองนี่เป็นยังไงกันบ้างนะครับเริ่มสตาร์ทก็เลี้ยวจาก ถนนกาญจนาภิเษกนะครับเลี้ยวเข้ามาสู่ถนน เอกชัยก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ เนี่ยตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่เลยนะครับ ก็ดูกันไปนะครับตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์แต่ก่อนนี้จะเป็นแหล่งโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ ค่อนข้างที่จะเยอะแยะหนาหูหนาตา มาชุดนี้นะช่วงนี้ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูก็คือตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างจะ เงียบเหงาซบเซาแล้วก็หมดยุคหรือเปล่าอันนี้อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ความคิดเห็นของแต่ละคนนะฮะ น้อยๆไอ้น้อยนะเปิดน้อยค่อนข้างที่จะ ปิดกันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะอันนี้วันมาวันธรรมดาด้วยนะครับตรงนี้ เขาก็อาจจะหมดยุคแล้วก็เปลี่ยนเป็น ทำมาค้าขายในแนวตึกคอนโดนะครับเป็นหลักแล้วนะครับตอนนี้ เนี่ยตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็จะมี โรงงาน อยู่ตามลายถนนนะครับประปรายมีร้านโน่นร้านนี่แต่ว่า คนไม่ค่อยพลุ่นพล่านนะครับหนึ่ง เนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือเปล่าแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ฝุ่น เอ็ม พี สองจุดห้า หรืออะไรนี่แหละอันนี้ก็พูดตามๆเขาเนี่ยเนี่ย ตรงนี้ถึง ขวามือเมื่อสักครู่นะตลาดพม่านะครับมีแต่คนพม่าเข้ามาขายของตามตลาดนัด ก็ เลยมาตรงนี้ก็ยังเป็นถนนเอกชัยนะครับเอกชัยแล้วก็จะมี ผ่านบางบอนหนึ่งไปด้วยนะครับมีผ่านบางบอนหนึ่งไป ทางด้านซ้ายมือนะฮะแต่ว่าแอดมินตรงมาเพื่อที่จะ ต่อเนื่องกับจอมทองนะครับ แล้วก็มาดูตึกแถวและอาคารพาณิชย์แนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ ธุรกิจในย่านนี้เป็นยังไงกันบ้างก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดู คือยุคเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเนี่ยตรงนี้เนี่ย โอ้โหคึกคักมากนะครับแอดมินก็เคยมาพบลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับแถวนี้โรงงานเล็กโรงงานใหญ่โรงงานกลาง ค่อนข้างที่จะ หนาหูหนาตาได้รับความนิยมนะฮะคนก็มากัน เยอะ แต่พอมาช่วงหลังๆมานี้ก็อาจจะมีการย้ายถิ่นฐานหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ แลนด์มาร์คที่สำคัญตรงนี้นะครับก็คือ ศาล แขวงนะครับตรงนี้มีศาลแขวงด้วยนะฮะศาลแขวงธนบุรีแล้วก็ วัดสิงห์วัดไซนะครับตรงนี้ แถวๆนี้แหละนะครับแต่ก็ยังไปไม่ถึงนะครับตรงนี้ก็ยังเพิ่งถึงช่วง เอ่อแล้วก็มีเอ่อกระทิงโรงงานกระทิงแดง original ก็คือโรงแรมโรงงานกระทิงแดง ยุคเริ่มเริ่มนะครับก่อนที่จะร่ำรวยมหาศาลเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยก็อยู่แถวๆนี้แหละนะครับ อ่าต่อกันมาเรื่อยๆตรงนี้คอนโดก็ขึ้นกันค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับถนนเส้นนี้ อ่า เพราะว่า ตึกแถวก็ไม่ค่อยมีคนพักอาศัยนะจะไปพักกันอยู่ คอนโดแล้วก็หมู่บ้านจัดสรรฮะบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ประมาณนั้นนะครับเนี่ย ในเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจอะไรประมาณนี้ก็ ตึกแถวหรือว่าอาคารมันก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะ ก็ไม่ค่อยที่จะพุ่นพ่านนักนะฮะและตอนนี้เนี่ยคู่แข่งก็จะทำไอ้เกี่ยวกับทำมาค้าขายก็จะเป็นพวกออนไลน์กันก็ เยอะนะครับอันนี้ก็มีสาเหตุส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์ค่อนข้างที่จะบางตาสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้คนที่จะมา ซื้อของจับจ่ายใช้สอยหรือไม่ก็บางทีเนี่ยเขาก็จะโทรเข้าร้านเลยนะครับโทรเข้าแล้วก็ให้ร้านไปส่งถึงบ้านประมาณนี้ อันนี้ก็ มันก็มีทั้งข้อข้อดีนะครับตรงนี้ก็คือไม่ต้องมีการ เดินทางเสียเวลาเวลาประมาณนั้นนะครับนี่ รถก็ชิวๆนะวิ่งค่อนข้างที่จะสะดวกเลยแหละนะครับตรงนี้ ดูกันมาเรื่อยๆตรงนี้นะครับก็ยังอยู่บนถนนเอกชัย ดูดูแนวตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์กันต่อนะครับ แต่ก่อนนี้ก็เป็นตึกแถวที่มีพวกโรงงานพวกเหล็กพวก ทำเหล็กทำอะไรเนี่ยแอดมินเคยมาพบลูกค้าอยู่นะครับ อันนี้ถึงนี่ครับไปรษณีย์ นะฮะตรงนี้ไปรษณีย์แล้วขวามือก็วัดสิงห์นะครับ แล้วก็ซ้ายมือก็จะเป็นถนนกำนันแม้นเนี่ยตรงนี้ที่บอกว่าเป็นศาลแขวงเนี่ย ก็จะเป็น แลนด์มาร์คหรือว่า คน พูดถึงนะครับตรงนี้ ถนนแต่ก่อนก็เป็นแค่เหมือนว่าจะสองเลนสวนทางแบบนี้แหละแต่นี้ขยายมาเป็นสี่ สี่เลนแล้วตรงนี้ ก็เจริญขึ้นตาม กาลเวลานะครับตรงนี้ความเจริญตามมาก็ต้องมี อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ดีตรงที่ว่าหนึ่งเนี่ยรถไม่มีจอด ข้างถนนนะครับถนนเส้นนี้ มีก็เอาลงของแล้วก็รีบๆเดินต่อประมาณนั้น ตรงนี้ก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ เอกชัยอยู่เหมือนเดิม เอกชัยมุ่งหน้าจอมทองนะครับ เนี่ย เหมือนว่าจามตามตึกแถวนี่ เงียบกริบนะครับตรงนี้ ดูกันไปเรื่อยๆนะไม่ว่าจะซ้ายมือหรือขวามือนะครับไม่ค่อยมี คนพลุ่นพล่านเหมือนเดิมอาจจะ หมดยุคแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่ายุคนี้เนี่ยคนเขาก็จะ สั่งออนไลน์หรือเปล่านะสั่งออนไลน์บ้างไปเดินตามห้างตามศูนย์การค้าที่มีจอดรถแล้วก็ ตากแอร์เย็นๆประมาณนั้นนะครับส่วนตรงนี้ก็ ความนิยมก็ลดน้อยถอยลงนะก็ตามยุคตามสมัยแหละนะครับ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ ยังอยู่บนถนน เอกชัยนะครับ ยอมรับนะครับว่าไม่ค่อยพลุ่นพล่านเหมือนเดิม ผู้คนนะครับตรงนี้ ก็จะ เงียบสักหน่อย เนี่ยตามนี้ ก็คือ มีการเปลี่ยนพฤติกรรม ของผู้คนนะครับก็คือ จากพฤติกรรมที่มาเดินเลาะซื้อเดินหาซื้อของอะไรเนี่ยก็กลายเป็น ทางออนไลน์อันนี้คิดเอานะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะ เอ่ออย่างอื่นนะ จะเป็นตึกแถวแบบเก่าๆดั้งเดิมก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่แหละนะครับก็ ดูกันมาเรื่อยๆนะครับตรงนี้นี่ฮะ รถเมล์ก็ไม่ค่อยจะเยอะเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า หนึ่งคนมีรถไฟฟ้าช้ามีรถมีไปใช้รถไฟฟ้าบ้างอะไรแต่เส้นนี้รถไฟฟ้าไม่ผ่าน เนี่ยอันนี้ก็จะเลี้ยว เลี้ยวตรงที่จะ เข้าสู่นะฮะอันนี้ หลังจากข้ามสะพาน ตรงนี้นะครับสะพานบางขุนเทียนหรืออะไรนี่แหละจำไม่ค่อยได้แล้วล่ะนะครับตรงนี้ก็ เข้าสู่ถนนจอมทองอันนี้ยิ่งเงียบไปใหญ่นะครับตรงนี้ ค่อนข้างที่จะเงียบเหงาซบเซานะครับนี่ฮะ อันนี้ถนนจอมทองตั้งแต่ ช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อกับ เอกชัยตรงสะพานนั่นแหละนะครับ เพราะข้ามสะพานมาก็เป็นจอมทองหรือว่าข้ามสะพานไป ถ้ามาสวนทางกับตรงนี้ก็เป็นถนนเอกชัยนะครับ นี่ฮะ อันนี้ก็อยู่บนถนนจอมทอง ตึกแถวหรือว่าอาคารพาณิชย์เนี่ย ค่อนข้างที่จะเงียบๆนะครับตรงนี้เนี่ยมีเปิดบ้างปิดบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะปิด กันค่อนข้างที่จะ เปอร์เซ็นต์การปิดเยอะกว่าเปิด ก็มีน่าตกใจนะครับก็คืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาย้ายถิ่นฐานหรือไปทำธุระอย่างอื่น หรือไม่ก็ตามที่ว่าก็คือสั่งออนไลน์กันเยอะ เพราะมีทั้งหลายบริษัทนะครับการขนส่งก็สะดวกสบาย คือพฤติกรรมเปลี่ยนแล้วนะครับจะประมาณนั้นเนี่ยฮะ ทั้งสองฝั่งนะฝั่งโน้นแอดมินก็เหลือบๆดูอยู่ก็เช่นเดียวกันครับไม่ค่อยเปิดกัน นี่ปิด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 กันต่อๆกันเลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ยังอยู่บนถนนจอมทองนะครับเมื่อกี้สวน สาธารณะนะครับตรงนี้ก็ผ่านมาเรื่อยๆด้านหน้าก็จะเป็น อ่า ถนนสุขสวัสดิ์นะครับ เอ่อเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายนี่ จะเป็นดาวคะนองนะครับเลี้ยวขวาเป็นสุขสวัสดิ์พระประแดงไปโน่นเลยนะครับตรงนั้น โอเคครับ คลิปหมดยุคตึกแถวอาคารพาณิชย์ถนนเอกชัยจอมทองขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ